มาเปเรามาทายต่อเต่าหนึ่งพยางค์นะจ๊ะมาจ้า
โอ้ โอ้
ต่อค่ะ
ต่อมีจ้า
โอ้ย ก็บ่บอกกันเลยเดี๋ยวนี้จักทั้งหน้าทั้งหลังต่อแม่นบ่คะแตนมีบ่
แตนมีค่ะ
โอ้ย
โอ้
ต้นค่ะ
ต้น
ค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ต้นไม้เตะ
แม่น
ต้มมีบ่คะต้ม
มีค่ะ
ว้าย
ต่อยมีไหมคะต่อย
ไม่มีจ้า
ไปหอดต่อยตุนมีบ่คะ
มีค่ะ
อ้าย ตำ
ตุนมีต้มมีบ่ค่ะต้ม
เอาข่อยต้มแล้วอย่าต้มดูหลาย
เจ้าต้มไปแล้วสิ
เจ้าก็บ่ฟังข่อยเนาะเลยมาต้มเล่งบานั่น
ไปสั่น
จะแปลใช่ไหมคะต่อยค่ะ
เอาต่อยไปแล้ว
เขาต่อยแล้วคือว่าไปต่อยแล้ว
โอ๊ย
ค่ะสั้นกะสิ ต่อโอ้บ่แม่นบ่เอาเตียงค่ะเตียงมีบ่
ไม่มีค่ะ
เตียงบ่มี
ค่ะ
ตับ
มีค่ะ
โอ๊ยตับ ตับ ตับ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 
ตูบ ตูบมีบ่ตูบอ่ะ
ซื้อหมา
ซื้อหมาบักตูบ
ไม่มีค่ะ
ไตมีบ่ค่ะ
ไต
ค่ะ
ไม่มีค่ะ
เอาแม่
ตกมีบ่ค่ะตก
ตก
จ้า
ไม่มีจ้า
โอ้ยตายแน่แม่ตายค่ะ
มีจ้า
ตายมี ตายมีแล้ว
นี่
อัน ตามีบ่ตา ตาแม่
โอ้
ตา ตึง
แตก
เอา
ไม่มีจ้า
มันมากับกันเด้ตาแตก
ตู้มีบ่ตู้
มีค่ะ
อุ้ยตู้มี ตึง
ตู้ละตี
จ้า
อันที่ว่าเตียงแล้วก็ว่าแล้ว <laughs> หัว
ยังล่ะ
นี่ยังละบาดนี่ต้อม
ไม่มีจ้า
ต้อมผู้เบาเจ้า
ต้อมบ่มีเออ <laughs> ต้มแล้วแม่นบ่
เอออย่าว่าต้นเด้อ
โอ้
ว่า
ไปเบิดแล้วซุ่มเนี่ยมันก็ต้อง โอ้อันนั้นก็ว่าแล้ว ติมีบ่ติติค่ะ
ไม่มีค่ะ
ตีนค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ต่อค่ะต่อมี
โอ้ยอย่าต่อดูหลาย
ต่อต่อต่อ
โอ้ต่อ
ต่อเตะต่อสะดุดต่อ
เตะต่อ
สะกดให้หน่อย
ต่อต่อสะดุดต่อ
โอ้
มีเสย ตึง
แตงมีบ่คะ
ไม่มีค่ะ
ตำมีบ่ค่ะตำตำตำ
จ้ะ
โอ้ยมีแตงแล้วอยากกินตำแตง
แม่น
เอาไปลืมแล้ว <laughs> แตง
อืม
เต้ามีบ่คะ
มีค่ะ
โอ้ย
โอ้ยายเลี่ยน
โอ
ตั้ม
ต้องเล่นมือแล้ว
้ มานี่แม่นหยังล่ะมานี่
ก้นกระเดา
ต่ออะไรวะ ต่อตีบมีบ่จัน
ไม่มีค่ะ
โอ้ยเจ้าก็จะเอาจ่อพดเนาะคันตีบมีแล้วก็สิเอาตาค่ะ
ไปแล้วจ้า
ตาไปแล้ว
ตาตีบ
ฉันเอาแล้วตาน่ะ
โอ้
เธอเอาตีบวะ
เอา
ฉันเอาตีบ
ไม่ยังวะ
มานี่ฉันกะสิ เตะเตะมีไหมคะเตะ
ไม่มีจ้ะ
ต่อยค่ะ
ไม่มีจ้ะ
เอาอย่างงอมันเนี่ย ต่อยบ่มีเตะบ่มีมานี่กะสิ
เออ
ต้มต้มต้มมีบ่
โอ้ยต้มนี่เขาโอแล้วโตค่ะโตค่ะ
นี่ เอาแต่บักต้ม บักต้ม
ว้า
โอ้โตมีเออ
ย ตั้ม
ไปตึงเตึงตึงตังตึงละตังตึงตึงตึง
มา เรียน บักน้อยๆอยากได้แบ่งหยัง บักลา
อีกได้
ไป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 ครับมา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 ครับพันมา
ไปไปมามา ไปมาแล้วไปมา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 ไปมามาแล้วไปมาไปไปไป
พันมา พันมา พันมาทองเล่นพันมาโอ้ย
20 บาทค่ะ
20 บาทก็ยังด
อีพ่ออีแม่เอ้
ี
ย
อ้าวให้ได้เด้อบักน้อยๆนั่นน่ะสิได้บ่ข้าสั้นบ่ได้กินแหบหยังดอกดอก
โอ้ย
เอาเลยมา
เอา
ได้มามาแล้วมาบ่มามามาแล้วมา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 บ่ได้จักบาท
มา มา บักน้อยๆมา บักน้อยๆมาแต่ว่าบ่ได้จักบาทบ่ได้แหบดอกบักน้อยๆเฮ้ยเดี๋ยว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 ครับเดี๋ยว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 ครับ
บ่ได้ดอก ตึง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 แล้วมามาแล้วมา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 โอ้เธอดี
เดี๋ยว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 มาลูกมามา
ใครอยู่
เรียน
ฉันบ่ได้เหียบหยังดอกมือเนี่ยบาทเดียวฉันก็บ่ได้บักลาใหญ่บ่มีบ่ได้ดอกมือนี่มันบ่มา
บอกบักน้อยๆไว้ บักลา